นะฮะที่มีคนถามปู่เทียนป่าไก่ตลอดแล้วผมไม่เคยตอบอ่ะเพราะมันเป็นแผลในใจ จนเมื่อวานอ่ะมีคนส่งเหรียญนี้มาให้ผม
อืม
ผมจำได้ว่าเหรียญผม ผมว่าผมโคตรดีใจเลย คือไม่ต้องถามว่าผมซื้อไหมผมซื้อ 1,000,000% เหรียญนี้ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่า ผมจะมีโอกาสได้เหรียญนี้ไว้ในมือ
อันดับหนึ่งของจังหวัดราชบุรีนะ
ปู่เทียนใช่ไหม เปิดเกวันละองค์ครับอาจารย์โอ๊ต
ผมยังไม่ทำเลยเห็นปะ
อืม สุดเลยครับเหรียญนี้ อาจารย์ใช้วิธีดูยังไงครับเหรียญรุ่นนี้
พี่เหรียญเก่าอ่ะผมบอกพี่แล้วไงพี่หยิบพ่อแทนมาดิ
อืม
มันเก่าเท่า เหรียญ100 ปีไหม ถ้าเหรียญ100 ปีอ่ะเขาต้องมีความเก่า ความแห้ง เหมือนเหรียญ100 ปีเหมือนกัน เห็นไหมถ้าเหรียญยุคใหม่อ่ะ เขาก็ใหม่
อืม
ฮะเหรียญยุคใหม่เขาก็แห้งไม่เท่าเหรียญยุคเก่า
สุดยอดความหายากครับ ปิด700,000ละกันผ่อนวันละ100พี่วีน
ใจไม่เป็นไรโอ้ยพี่มีนมาเหรอจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าเหรียญเนี้ยอย่างที่ผมบอกไง คือ story ของเหรียญเนี้ย
อืม
เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเก่าของผมที่เป็นองค์ดาราในหนังสือ คัมภีร์พระเครื่องเมืองราช รูปที่ผมโพสต์วันนี้ไม่ใช่รูปใหม่เลยนะ เพราะว่ารูปอันเนี้ยอยู่กับผม ตั้งแต่ปีอะไรอ่ะ เนี่ย รูปที่ผมโพสต์เนี่ยคือรูป ที่ถ่ายเขาดูวันถ่ายได้ไหม เนี่ยเป็นเหรียญเก่าของผมเลย แล้วเหรียญเนี้ย มันก็มีสตอรี่เกี่ยวกับคนที่ผมเคยเอามา ไลฟ์สดด้วย
อืม
และคนนั้นน่ะ อยากได้ลูกค้าของผม
อืม
ก็ไปตีสนิท ไม่ได้ผิด
อืม
ดูแลซื้อขายกันเองก็ไม่ได้ผิด จนวันหนึ่งอ่ะ สิ่งที่ผมเจ็บปวดกับเหรียญนี้คือ ลูกค้าคนนี้ รู้ว่าผมมีเหรียญปู่เทียนปลาไก่แล้วผมไม่อยากขาย
อืม
แต่ไอในกติกาว่าใบรับประกันสันขวานน่ะ คืนได้
อืมใช่
เขาบอกว่าอยากได้เหรียญนี้ พอมาถึงเนี่ยเขาอะเอาพระที่ปิดไปเนี่ย 2,500 4,000 8,000เอามากระสอบหนึ่ง
อืม อืม
แล้ว มาเอาเหรียญนี้ไป มันเป็นความ อธิบายไม่ได้คือตอนนั้นนะผมก็มีปัญหาเรื่องดราม่าวัดหนังอะการเงินเราก็ไม่ได้ดี
อืม
ถ้าจะไปตอบโต้เถียงกับลูกค้าก็ ไม่ดี นั่นแหละครับก็คือเหรียญเนี้ยด้วยความที่ไปเสร็จแล้วเจ็บตรงไหนรู้ไหม
เจ็บตรงไหนพี่
ลูกค้าคนเนี้ย พอไอคนเนี้ยเอาไปดูแล
อืม
ก็ไปเอาพระจากเซียนคนนั้นคนนี้มาขาย
อืมอืม
แล้ว ให้เขาเอาพระไปจำนำ เวลาเขาจะใช้ตังค์
อืม อืมโอ้โหเรียบร้อยเลย
ไม่ได้รับคืนแต่หรือเจ้าของพระอาจจะห่วงพระไม่อยากขาย
อืม อืม
เขาก็แนะนำให้เจ้าของพระเนี่ยเอาพระที่ซื้อเข้าไปเนี่ยไปหาที่จำนำให้
อ๋อ เจ็บปวด
ทีหลังลูกค้าคนนี้ก็โทรมาหาผม พระที่เป็นพระราชบุรีจากผมผมซื้อกลับไม่หักด้วย
อืม
ผมซื้อกลับไม่หักเลยแม้แต่บาทเดียวทุกองค์ จนวันหนึ่งอะโทรคุยกับผมอยากจะให้ผมช่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอาพระ ที่จำนำอยู่อะมาช่วยขายให้หน่อยหรือนู่นนี่นั่นผมปฏิเสธ เพราะไม่ใช่พระของผม และผมอยากทำให้เขารู้ว่า เซียนตัวจริงอ่ะเขาเป็นกันยังไง
อืม
และแผลในใจผมอ่ะผมพูดได้เต็มปากเลยคือเหรียญนี้ ผมก็ถามว่าเหรียญนี้อยู่ไหน เขาก็นะเสนอราคามาผมก็บอกผมซื้อ
อืม
แล้วก็เงียบไป ปรากฏว่าเหรียญเนี้ยถูกขายออกมาให้นักเล่นราชบุรีคนหนึ่ง
อืม
แล้วนักเล่นราชบุรีคนเนี้ย ก็เอาเหรียญเนี้ยคือ ลูกค้าเนี่ยในความเข้าใจผมนะ
อืม
ลูกค้าเนี่ยน่าจะโอนตังค์ให้ไปเอาเหรียญนี้เดี๋ยวนั้นเลย
อืม
เพราะเหรียญปู่เทียนป่าไก่เนี่ย เป็นเหรียญที่ที่สุดแล้วของประเทศไทยที่สุดแล้วของคนราชบุรี
ใช่
นะฮะที่มีคนถามปู่เทียนป่าไก่ตลอดแล้วผมไม่เคยตอบอ่ะเพราะมันเป็นแผลในใจ จนเมื่อวานอ่ะมีคนส่งเหรียญนี้มาให้ผม
อืม
ผมจำได้ว่าเหรียญผม ผมว่าผมโคตรดีใจเลย คือไม่ต้องถามว่าผมซื้อไหมผมซื้อ 1,000,000%นะฮะ เหรียญนี้ส่งมาให้ผม ผมบอกเจ้าของพระถึงสตอรี่เหรียญนี้ได้หมดเลยเขาบอกเฮ้ยใช่พี่
อืม
เขาก็เลยขายเหรียญเนี้ย ให้ผม ผมก็เลยโพสต์ Facebook ว่า เห็นไหมครับ เหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยมีสตอรี่ทั้งดีและร้ายให้เราจดจำ
อืมใช่
สิ่งที่ดีคือพระ คุณเห็นไหมครับว่าคุณค่าของพระไม่เคยเปลี่ยน
อืม
จิตใจคนต่างหาก ที่มันเปลี่ยนแปลงสูงต่ำได้ตลอดเวลา คุณค่าของคนต่ำลงได้แต่คุณค่าพระไม่เคยต่ำ ถ้าต่ำเหรียญเนี้ย คงไม่มีใครซื้อ เห็นไหมเหรียญนี้เขาก็ยังได้มูลค่า เดิม ผมกล้าพูดว่าเหรียญเก่าราชบุรีไม่มีลดราคาทุกวันนี้เซียนเหรียญน่ะ ลงขายแต่พระราชบุรีเพราะอะไรเพราะพระราชบุรีเป็นพระเหรียญเก่าที่เป็นเช็คเงินสด และผมอ่ะ ก็จะนำเงินของผมซื้อพระราชบุรีทุกเหรียญ ที่ผ่านเข้ามา ถามเราซื้อเพราะอะไรหนึ่งเรารู้ว่าเป็นพระที่ไม่ลดคุณค่า
อืม
สองเรารู้ว่าเป็นพระที่มีความเก่าแก่สามเป็นพระบ้านเกิดตัวเอง ลูกค้าท่านนี้อยู่เหนือใช่ครับ นะ เขาเป็นคนดีนะโคตรดีเลยผมจะบอกให้ ไม่น่าไปทำกับเขาอย่างนั้น เขาเป็นคนโคตรดีเป็นลูกค้าที่โคตรดี ลูกค้าผมนะ สันขวานเนี่ยสร้างลูกค้ามาในตอนทำไลฟ์สดใหม่ๆอ่ะ ก็ มีคนอ่ะที่เป็นกลุ่มของผมเนี่ยที่หักหลังผมมาไปดูแล
อืม
แล้วก็เลิกเล่นพระกันทุกคนเหมือนกัน
เป็นเพราะคุณโอ๊ตด้วยครับ ขอชมด้านหลังนะครับอาจารย์
เป็นเหรียญหลังเรียบ
ผมจำชื่อท่านได้ด้วยแต่ไม่ขอเอ่ยนามครับ
ใช่ครับ เขาเป็นลูกค้าที่โคตรดีผมจะบอกให้
อาจารย์โอ๊ตคนจริงที่สุดแล้ว
เหรียญนี้ก็เลยเป็นเหรียญมีสตอรี่ว่าวันหนึ่งอ่ะได้เหรียญเนี้ยกลับมาอยู่ในมือ แล้วก็มีเรื่องเล่า ก็เป็นความประทับใจนะ
เหรียญนี้หายากจริงๆ
ต้องมาใส่ตลับเพชรป่ะแบบเนี้ย
สวยจริง ส่องให้ชมเป็นบุญตาด้วยนะครับวันนี้
นี่คือหายากที่สุดอันดับหนึ่งของจังหวัดราชบุรีเลย
ใช่อันนี้เป็นเหรียญ ทองคำ15 ล้านเขายังไม่ขายเลย
โอ้โห2 นาทีพี่มีน
ใจเย็นไว้ก่อน
ใครจะได้ครอบครองละของแบบนี้
เด็ก
ที่สุดของที่สุดแล้วครับ
อ่ะอันนี้ก็คือเดี๋ยวก็รอตัดตลับให้สมศักดิ์ศรี อ่ะ เฮ้ยแล้วทำไมกลับมาไม่มีตลับ
เออ
เออครับ
ตอน
เรื่องนี้ถามไอ้จุนรู้แน่นอนทำไมกลับมามีตลับ อาจารย์จุนเรารู้แน่นอน
ส่วนมากเซียนพระชอบตอนตลับ
ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้สันขวาน
อ๋อแสดงว่าคือตอนนั้นน่ะตอนไปก็มีการถ่ายรูป พี่ถึงรู้โอเค